คนหีเขียวขอถ่ายรูปด้วยหน่อยเด้อ ด้านหลังยกมือขึ้นสูงๆ ถ่ายก่อนฝนสิตกก่อนมาสิบ่ได้ภาพ <laughs> หนึ่ง สอง สาม ขอเสียงหน่อยเร็ว นี่ละเขาเอิ้นว่าทีมงานโตเกียวมิวสิกพร้อมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มาฮอดจอดถึงแล้วครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ทางอำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนมนะครับผม มื้อนี้มีความดีใจหลาย จับยาดมให้ก่อน สุขีสุขังพลังนามัย ดมทีไรให้ผัวตอกดากทุกคืน ยาดมฟินแฮง ดมทีไร ดมทีไรขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงร่ำ โอ้ คือมาคือพระแต่บัดนี้ เจ้าอย่าไปหาดมทั่วทีปทั่วแดนเด้อนี่ ดมมันไปหลับไปนอนเด้อนี่ ผัวเจ้าสิจัดการจะได้มื้อแลงเนี่ย ยาดมฟินแฮง ดมแล้วกระชุ่มกระชวย สคบจับฉันผู้แรงหมดละ ขอบคุณหลายครับพี่ ขอบคุณนะครับ ถ่ายขึ้นมาให้ลาเนี่ย พี่น้องหน้าเวทีเมาไป อย่าเป่าเมา ขอเสียงคนที่อยู่สอดแจ้งนะจ้า <laughs> ข่อยบ่อยู่ตี 2 ให้นี้แล้ว <laughs> มาครั้งแรก พี่น้องข่อยเคยมาบ้านนี่บ่ฮือ ข่อยลืมข้าว เคยมาบ่บ้านแพงนี่ เทื่อที่สองบ่ เทื่อแรกอยู่ไสพี่ เทื่อแรกอยู่ไส เทื่อสอง โอ้ กะยังมาหาละ มาเทื่อแรกจำบ่ได้อยู่หม่องใดสันดอก ไปหลายหม่อง เป็นโรคประสาทตัวพี่เอ๋ย ว่าเสี่ยวเมียกับบ่กล้าเอาเราจะท้องเป็นโรคประสาท ย่านเขาป๋าถิ่มซื่อๆ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากมายนะครับผม ใจเย็นๆ พี่น้องได้จับสู่คนน่ะล่ะ ข่อยอยู่นี่ฮอดเสียวแจ้งนั่งเป็นหมู่หมู่เจ้านี่ล่ะ เก็บเวทีซอยอาม อามน้อยรถจะนั่นละมื้อนี้ข่อยก็ได้ ขอบคุณทีมงานการแอนวานด้วยนะครับผมที่นำพาความสุข โตเกียวมิวสิกพร้อมอามน้อยรจนันท์วันนี้นะครับผมสร้างความสนุกสนานในค่ำคืนนี้ยาวๆ อิหยังก่อ เงินสั่งเงินบ่ทันพอเอามาอีก ซื้อยาดมให้ข่อยแน่ มื้อวานก่อนยายอันหนึ่งจ้างข่อย มัดจำข่อย 70,000 หาจ้างข่อยรีวิว ผ่านไป 2 ปีมาขอค่ามัดจำคืนพะนา ข่อยก็ได้ว่า โอ้ย สงสัยจะได้ขายหน้าต่างเฮือนผุนหลังงานหน้าต่างเฮือนไปขายคืนมัดจำเพิ่นสันดอก ขอบคุณนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม มา ขออนุญาตมอบผลงานเพลงอย่างนี้นะครับผม อย่างนั้น อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนั้น ผลงานเพลงเพื่อชีวิต ยาดมมื้อนี้บ่ได้เอามาขายนำ เพลงถืกต่อ เฮ้ยยะ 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 เฮ้ย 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 ได้ข่าวว่าเจ้าสิมีแฟนใหม่ สิเอาอ้ายไปถิ่มไว้ไส สิให้เสียใจคนเดียวสันบ่